ทำแล้ว
เอาแป้งลงเลย อะไร
บัวคือตอนนี้ทุกคนแคปอยู่ แคปรูปกูอยู่ อย่ามาทำตัวเหมือนมีความรู้ได้ปะ
กูมีความรู้
ไม่ต้องสอน
อืมมึงถามกูเมื่อกี้ค่ะ
ทั่วหน้าเหรอ
นี่มึงให้กูสอนแต่มึงบอกกูจะมาอวดคือฟุกแต่งหน้าฟอร์ได้อ่ะ
จบฮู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 
คืออะไร
คนป่า
โอ้โหทำเบ้าตาใหญ่เป็นการ์ตูนเลยมันคนตรงไหน ก็ใช่ไงรู้แล้วรู้แต่ไม่ได้แล้วไงจะมานั่งอะไรนิดนึงมันเป็นไรอ่ะตัวเองแต่งล็อกคิ้วให้เนียนก่อนตอนนี้ขนคิ้วชุ่งทะลุเนื้อออกมาแล้วโอ้โหเฮียสอนขอให้สอนไว้ก่อน
คิวต้องมานี่ ทำไม่ได้ แล้วถ้าเขียนคิ้วอย่างนี้ทำไมล่ะ
หน้ายังตลกอยู่เลยมาสอนคนอื่น สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีด้วยนะคะทุกคนค่ะกลับมากับ Halloween คู่ที่ต้องมีทุกปีนะแต่ว่าปีนี้สิวขึ้นดูดิอุ้ยสีตาวันนี้รู้เลยว่าต้องแต่งเป็นแบบว่าเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมีความเป็นใส่ฝอใช่กลับมากับ
เขาเห็นนานแล้ว Halloween น
Halloween คลิปคู่ซึ่งปีที่แล้วแต่งเป็นกระดูกหน้ากระดูกกันเนาะปีนี้ก็จะแต่งเป็นเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวหรือว่าเจ้าสาวศพสวย corpse bride ถูกปะ
อืม
ซึ่งวันนี้เราจะมา create ลุคนี้กันเป็นงานคู่แล้วก็เริ่มเลยวันนี้เทมเราก็มีพวกสีแบบนี้สีอะไรแบบที่เป็นสีแบบ paint หน้า paint ตัวพี่จะแกะเลยอันนี้ฟุกยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลยนะคะแต่มันใส่คอนแทคเลนส์แล้วจากร้าน Baby Big Eye นะคะทุกคนเดี๋ยวฟุกขึ้น IG ไว้ให้อ้าวมันไม่ลงอะไรหรอ
รอที่คาดผม
งั้นเราลงก่อนนะเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ต้าต้องหนีบผมไปมาด้วยนะทำผมให้ดีกว่าตรงนี้
เออดูทำเป็น
อ๋อไม่รอ
โหเราแต่งช้างั้นเราลงก่อนนะงั้นเราลงก่อนนะ
แล้วเราใช้กระจกไหน
อืม
ที่ลบคิ้วอ่ะ
อืม
เออฟ้าด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมกูจิ้มไปเลยจบ
ขยี้เลยเหรอ
เออ
แล้วก็ไง
หวีหวีให้เรียบเรียบ ทุกคนคะเราก็จะลงไปเรื่อยๆ
คือมันเป็นคราบเราไม่อยากทำละเลิก
เฮ้ยทำหน้ามอง
มันเป็นคราบอะฟุ
ไปเหมือนกัน
แล้วไงต่อทำแล้ว
เอาแป้งลงเลย อะไร
บัว
รอ
<laughs> อ่ะ คือตอนนี้ทุกคนแคปอยู่ แคปรูปกูอยู่
ลงไปก้อนๆไว้ก่อนแล้วรอไปนึงค่อยเกลี่ย
อย่ามาทำตัวเหมือนมีความรู้ได้ปะ
กูมีความรู้
ไม่ต้องสอน
อืมมึงถามกูเมื่อกี้ค่ะ
เอ้ยพี่พี่ตาเกาเกายางฉีดๆอ่ะ
ไปทำเป็นหยดน้ำตา
อยู่ไหน หยดน้ำตาไปทำเป็นหยดน้ำตา
ทำเป็นไหม แล้วก็งั้นเอาปืนปากกายางมาให้กูมา
อุ้ยทำไมอีกแล้วหรอคาดหวังนะอย่าลืมว่าคาดหวังทุกอย่าง
เก่ง ไม่คืออาลีฟอะเขาไม่ได้เก่งเว้ยแต่เขาอะพยายามทำให้
ห้าม
อ๋อไม่ต้องพยายามถ้างั้นถ้าทำออกมาแล้วไม่ดีไม่ต้องพยายาม
เฮ้ย
ถ้าเจสซี่ใส่แล้วรูดใส่แล้วรูดไม่ต้องพยายาม
น้องฟู น้องฟู
ทุกคนว่าจะออกมาสวยไหมมัน
ไม่ทำห้องเลย ฉันไม่ทำห้องเลย
เฮ้ยคุณตาคุณตามันว่าไงไอ้ตาเอ้ยผมว่าไงวะไอ้ตาเอ้ย
พอ
แล้วเกี่ยวอะไรปะ
ยัง เกลี่ยเลยก็เกลี่ยไปให้ทั่วหน้า
ทั่วหน้าเหรอ
นี่มึงให้กูสอนแต่มึงบอกกูจะมาอวดกูก็งงเหมือนกัน
กูพูดตอนไหนให้ให้มึงสอน
มึงถามกูว่าเกลี่ยอะไรไหมก็คือเป็นการให้กูสอน
กูถามคน กูถามคนดูเนาะ
พูดดิ
แล้วไงต่อฟุก
ก็ลงลงมึงก็ลงสีที่มึงจะลงดิสัตว์
สีขาวนะ
เอ้ากูไม่รู้ว่าสีมึงสีอะไรตัวมึงอะ ทุกคนมันยากเราเป็นแบบคือฟุกแต่งหน้าฟอร์ได้อะ
จบฮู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 
คืออะไร
คนป่า
คือเราเป็นคนแบบแต่งหน้าแบบฟอร์ฟอร์ได้แบบจะแต่งแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยอะ เหมือนหน้ากาก
แล้วกูเหมือนอะไรตอนนะ
เธอเหมือนแฟนเราเธอเหมือนแฟนเรา
君の虜になってしまえば。
เฮ้ยเริ่มมาแล้วนะไอ้ดีมันยากอะมัน
เราไม่เลิกเลย
เธอเหมือนอะไรวะเหมือนคนสมัยก่อนที่ก่อนนอนเขาจะปะแป้งเยอะเขาจะปะแป้งเยอะเฮ้ย ทุกคนคิดว่ายังไงขอกำลังใจได้ไหมตอนนี้อยากให้ทุกคนเข้าไปเม้นหัวใจให้หน่อยตอนแรกคิดว่ามันไม่ได้ยากมากนะเว้ยเอาจริงตอนนี้เหมือนคนดำน้ำแล้วปะกำลังติดหน้าอ่ะมันยังไม่เก็บขึ้นมาอีกอะเก็บขึ้นมาก่อน
ต้องถามมึงว่ามึงไม่เก็บขึ้นมาอีกเหรอ
อุ๊ย โอ้โหมันเป็นอะไรอ่ะ
มันติดมืออ่ะ
เครียดนี่เราต้องมานั่งเช็ดอะนะ
คือตอนแรกกูอะพยายามแต่งให้เป็นคนแต่ตอนนี้กูเป็นการ์ตูน
ไม่เราเราแต่งการ์ตูนแต่บอกให้เราแต่งคน
แค่แต่งการ์ตูน
เออ
นี่ไงกับคน
การ์ตูน
การ์ตูนยังไง
นี่การ์ตูน
ไม่การ์ตูนอะไรนะ
โอ้โหทำเบ้าตาใหญ่เป็นการ์ตูนเลยมันคนตรงไหน คนก็ต้องหล่อหน่อยดิขี้โกงอีควายกูเลือกหลายอย่างนะมาบ่นตัวเองเลือกให้โง่ๆ
หมายถึงของเธอเธอต้องโชว์ศักยภาพในการแต่งหน้า
อย่ากราบใจพวกพี่ๆแดกเรดอะไรอย่างเงี้ยเขาลบคิวกันเก่งมาก ทุกคนค่ะมีการบ้านให้ทุกคนทำก็คือว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วให้เมนบอกกันว่าชอบปีไหนที่สุดของของ Halloween เราสองคนนะคะ
ตอนเนี้ยกูเขียนได้ข้างเดียวเธอเขียนได้ข้างหนึ่งหรอ
ไม่
Here I'm here I'm here here
หัวอะไรเอ่ย
อืม เสร็จแล้ว
ไม่มันรีบทำไปไหนอะทุกคนคะตอนนี้ก็ ไปประมาณหนึ่งละอ่าประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เหลือขนตาอย่างเดียว
เนี่ย แล้วว่าไว้ตรงช่วงตรงเนี้ยเธอต้องต้องขึ้นยักษ์ขึ้นอีกอะยักษ์แบบเนี้ย
ก็ใช่ไงรู้แล้วรู้แต่ไม่ได้แล้วไงจะมานั่งอะไรนิดนึงมันเป็นไรอ่ะตัวเองแต่งล็อกคิ้วเนียนก่อนตอนนี้ขนคิ้วชุ่มทะลุเนื้อออกมาแล้วมานั่งสอนโอ้โหเฮียสอนขอให้สอนไว้ก่อน
นี่มันต้องมานี่ ก็ไม่ได้ แล้วเราจะคิ้วอย่างนี้ทำไมล่ะ
หน้ายังตลกอยู่เลยมาสอนคนอื่น
ไม่หายหรอ
รอเลยเฮ้ย นิสัยไม่ดีว่ะ เฮ้ย
มันไม่เห็นเธอคือมึงแต่งมึงก็ให้เขาเห็นด้วยดิ
มันเห็นกระจกไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่ เขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะมันดู
ดู
ไม่ได้แบบนั้นเขาทำแบบนี้ไง
ไหนดูดินั่นใช่ไหมล่ะเขาต้องมานี่ก่อนนี่แล้วก็ขึ้นมานี่
ไหน
เธอดูในรูจมูกเขาดิของเดิมเป็นสามเหลี่ยมตอนเนี้ย
เอาแล้วเขาไม่สามเหลี่ยมยังไงอะ
เนี่ยมันสามเหลี่ยมเขาไม่สามเหลี่ยมไง
สามเหลี่ยมนี่ไงกูไม่ได้ดูลุคนี้เป็นไรคนละอันกันนี่ดูอันนี้ดู
เธออันนี้เหมือนเหรอ
เหมือนดิไม่เหมือนยังไงอะ Thank you โบ Thank you บู my บูไอ้เนอร์แล้วบอก
หน้ากูอ่อมละ
โอ้ก็มึงแต่งเร็วทุกรอบ เสร็จแล้วค่ะทุกคน
เราก็เริ่มใส่วิกกันเลยนะครับทุกคน
ทุกคนคะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปแต่งตัวสวีวีวีสวีวีวันแล้วมาดูกันว่าชุดเราสองคนจะเป็นยังไงนะคะเจอกันค่ะทุกคนน้ำมือปิดกล้องเธอ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนลุคปีนี้งานคู่เป็นไงบ้างคะทุกคนลุค corpse bride นะคะ bride bridal corpse bride นะคะทุกคน
ขอบ
บอกว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็ตั้งใจทำมากๆนะคะแล้วก็แบบ เฮ้ยกดหัวทำไมล่ะ ไอ้เหี้ยนี่
ให้เขาโชว์มือก่อน
โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบรูปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่บ้านเด็กคิงนะคะฝากตามรูปใน IG ด้วยทั้งฟลุ๊คแล้วก็มันด้วยนะคะลงรูปทั้ง IG แล้วก็ Facebook ด้วยก็ไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมแท็กมาหาพวกเราด้วยนะคะทุกคน
อ่ะให้เขาแคปก่อนให้เขาแคปไปเลย
อ่ะแค่เผื่อใครอยากแคปแท็กมา สวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะต้องไปล้างตัวอีกนานเลยพรุ่งนี้ไม่ถ่ายงานด้วยโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน
เออไม่น่าจะมีค่ะพี่ถ้าพี่วิ่งมาทาง
มันจะได้เห็นว่าเออเราทำเอง
เฮ้ยฟูห้ามเดินนะพี่ต้องลอยนะ ก็นะ
สวยระดับ
ระดับห้าดาวฉันมั่นใจ
ดาวฉันมั่นใจ
เงียบ
ไม่มีใครกล้ากว่าฉัน
ไม่เลย